สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมงานหลังคาลั่นที่จังหวัดจันทบุรีครับอำเภอท่าใหม่นะครับอันนี้ผมมางานหลังคา พี ยู โฟมลั่นนะครับซึ่งลูกค้าก็นับติดต่อผมทาง inbox แฟนเพจนะครับก็แจ้งว่าหลังคาโรงจอดรถมีปัญหาการลั่นนี้ผมถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังเตรียมตัวที่จะตั้งบันไดขึ้นไปแก้ปัญหาหลังคาลั่นครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าของบ้านหลังนี้ เกิดปัญหาการลั่นเกิดมาจากอะไรและเราจะแก้ไขได้ไหมเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันอีกทีนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็จะมีเสียงดังครับ ครับโดยลูกค้าแจ้งว่าบ้านหลังนี้ จะดังกรณี อากาศเย็นนะครับ ตอนเหมือนช่วงคลายตัวแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยช่วงร้อนเนี่ยจะดังไม่มากครับแต่นี้ก็จะได้ยิน เสียงดังครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูช่างทำงานกันครับตอนนี้ทีมช่างกำลังทำการนะครับไล่รื้อหลังคาครับ เพื่อจะเช็คปัญหาครับว่าสำหรับเคสนี้เกิดปัญหามาจากอะไรครับก่อนทำการแก้ไขไม่ให้มีเสียงหลังจากที่เมื่อเช้าเราทำไปนะครับตอนนี้แล้วก็ตอนเช้าเสร็จไปเซตหนึ่งครับอันนี้ก็เริ่มทำตอนบ่ายต่อนะครับตั้งแต่บ่ายมานะครับหลังจากทำเสร็จก็ไม่มีเสียงดังเลยครับเราเราลองไปดูครับว่าจะอันนี้ก็เงียบสนิทนะครับไม่มีเสียงเหมือนตอนเช้านะครับ ก่อนทำนะครับที่เห็นเสียงดังอยู่นี่อันนี้ช่างผมกำลังทำงานอยู่นะครับไม่ใช่เสียงหลังคาลั่นนะครับอันนี้ก็ตั้งแต่บ่ายมาครับเราก็ไม่มีนี่ผมอยู่กับพี่เจ้าของครับพี่ครับนั่งอยู่กับผมนี่มีเสียงยังตั้งแต่ผมทำไป
ไม่ไม่มีเลยครับ
โอ้ได้ผลอย่างที่ผมผมลงในคลิปผมไหมว่าผมทำไปแล้วงานผมได้ผล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ได้ผลครับ
นะครับ จริงๆผมจะบอกว่างานผมนะครับที่ทำมามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ผมบอก แปดสิบห้า เพราะว่าผมไม่อยากให้ลูกค้าคาดหวังกับผมเพราะบางครั้งบางเคสเนี่ยปัญหามันเกิดจากโครงหลังคามันบิดซึ่งถ้าเกิดจะทำให้ครบเซตมันต้องแก้โครงด้วยแต่อันนี้เราแก้ที่การมุงอย่างเดียวก็ได้ผลเพียงพอแล้วอันนี้พี่ประทับใจไหม
ประทับใจครับ
ที่เราทำนะตามที่ผมพูดเลยใช่ไหมพี่ว่าหายแน่นอน
หายหายครับ
นะครับโอเคครับ
หายแน่นอนครับ
พี่กดไลค์ผมหน่อยพี่
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ อันนี้พี่เจ้าของบ้านก็ยืนยันนะครับว่าหลังจากที่ทำไปเสียงเงียบครับ ตอนนี้งานหลังคา พี ยู โฟมลั่นของเราก็กำลังจะเสร็จแล้วครับอันนี้ก็หลายคนก็อาจจะงงว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยตารางเมตรแบบนี้ครับวันเดียวมันเสร็จได้ยังไงทั้งที่ผมมาถึงตรงนี้ก็เกือบจะครึ่งวันแล้วนะครับแล้วมันเสร็จได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมพาไป พบกับรองหัวหน้าช่างครับคือช่างเหน่งครับวันนี้ไปฟังคำตอบจากแกครับว่าเฮ้ย ผมทำงานยังไงทำไมมันถึงเสร็จแล้วทำไมมันถึงเสร็จได้นะ เอาเอาเอารู้ตัวว่าหลอกเล่นตัวจังหยุดก่อนหยุดก่อนหันมามองกล้องนี่นี่หันมาทางนี้เฮ้ยร้อยแปดสิบตารางเมตรสองร้อยตารางเมตรเนี่ยทำไมมันถึงเสร็จภายในวันเดียวมีเคล็ดลับอะไรเนี่ยทำงานเก่งสักขนาดนี้ไหนอธิบายให้ฟังหน่อยนี่มันทำยังไงเนี่ยมันถึงเสร็จเนี่ย ฮะทำไมมันถึงเสร็จวันนี้
เขาแบ่งหน้าที่กัน
แบ่งหน้าที่กันทำอ้าวเสร็จเลยใช่ไหมนี่คือแรงจูงใจหลักใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วกระต่ายยังไงเรามาทุ่มเทขนาดเนี้ย ฮะ
ได้พิเศษสองแรงวันนี้
ได้พิเศษสองแรงโอ้นี่คือความลับเลยใช่ไหมเดี๋ยวมองกล้องนี่เขาจ่ายพิเศษสองแรงแล้วเขารับปากไว้อะไรอีกเนี่ยถึงเสร็จเนี่ย
พาไปเลี้ยง
เดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงอันนี้ช่างเหน่งก็เผยเคล็ดลับแล้วครับว่าทำไมวันนี้ถึงเสร็จครับก็คือวันนี้เราจ่ายอยู่สองแรงนะครับแล้วเดี๋ยวพาช่างไป เลี้ยงนิดๆหน่อยๆครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับทีมงานเราครับ วันนี้ก็ต้องฝากติดตามผลงานบริษัท BU Homeservice นะครับ ซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ